หุ้นบางตัวเนี่ยราคาขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเป็นหุ้นระยะสั้นเล่นเป็นรอบๆไป แต่หุ้นบางตัวเนี่ยเขาค่อยๆขึ้น เขาขึ้นแบบใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้หุ้นแบบนี้ค่ะ เป็นเทรดในระยะยาวค่ะ ค่ะ ด้วยเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ทางโครงการเนี่ยให้คะแนนเกี่ยวกับ ESG สูงมาก เราก็เลยเอาเกณฑ์เข้าแข่งขันนี้นะคะ มาช่วยในการเลือกหุ้นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยจะเทรดหุ้นในโครงการ ESG เพราะฉะนั้นแล้วการ present เนี่ยเราก็จะ present เน้นไปที่โครงการ ESG ด้วยเช่นกัน สวัสดีค่ะ กัณณ์ษร การพินิจนักศึกษาแพทย์รามาชั้นปีที่ สี่ จากมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้ชนะเลิศจากโครงการ ASEAN Investment Challenge ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เพราะว่าอยากทดลองเข้าแข่งขันการเทรดหุ้นจริงๆค่ะ เพราะว่าเราก็ศึกษาอยู่เกี่ยวกับตลาดหุ้นมาสักพักหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าเราก็ไม่เคยเทรดจริงๆสักทีนึง ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่จะได้ลองเทรดหุ้น ได้ฝึก ได้ท้าทายความสามารถของตัวเองว่าเราจะสามารถทำได้มากแค่ไหนค่ะค่ะ ก็เริ่มจากการดูภาพรวมของตลาดหุ้นก่อนนะคะ แล้วก็เลือกหุ้นเนี่ย หุ้นมาจากหุ้นใกล้ตัว หุ้นที่มาจากบริษัทใหญ่ หุ้นที่เรารู้จักอยู่แล้ว แล้วเราก็ลองไปหาข้อมูลเชิงลึก แล้วก็อาจจะดูเป็นกราฟประกอบเพิ่มเติมว่าเราควรเข้าซื้อแล้วก็ขายช่วงไหนค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ชอบแบ่งเทรดหุ้นเนี่ยเป็นทั้งระยะกลางแล้วก็ระยะสั้น แล้วก็จะมีตัวหุ้นที่เราซื้อทิ้งไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆของการแข่งขัน แล้วก็เป็นหุ้นที่ทิ้งไว้ระยะเวลาค่อนข้างนานจนถึงใกล้จบการแข่งขันเนี่ยเราถึงขายเพื่อทำกำไร แล้วก็จะมีหุ้นอีกบางส่วนนะคะที่ซื้อแล้วแล้วก็เพื่อรอราคาขึ้นแล้วก็ขายออกเลยค่ะส่วนใหญ่แล้วการแบ่งหุ้นระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวเนี่ยจะดูจากพื้นฐานของบริษัทนั้นๆค่ะ แล้วก็ดูกราฟประกอบว่าโดยที่ผ่านมาค่ะว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเขามีราคาที่ผันผวนในตลาดมากแค่ไหน หุ้นบางตัวเนี่ยราคาขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเป็นหุ้นระยะสั้นเล่นเป็นรอบๆไป แต่หุ้นบางตัวเนี่ยเขาค่อยๆขึ้น เขาขึ้นแบบใช้เวลา เพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้หุ้นแบบนี้ค่ะ เป็นเทรดในระยะยาวค่ะค่ะ ก็คือการวางแผนเลยค่ะ เราวางแผนว่าเราจะเทรดประมาณไหน เราดูว่าเทรนด์การเทรนด์ของหุ้นราคาของตลาดเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ก่อนที่เราจะแข่งจนถึงช่วงที่เราจะแข่ง แล้วเราก็ไปดูว่าเทรนด์ของหุ้นที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ราคาซื้อราคาขายของณเวลานั้นว่าถ้าเราซื้อราคาที่ราคาเท่านี้เราพอใจหรือเปล่า และเราก็อาจจะวางแผนล่วงหน้าไปเลยว่าเราอยากได้กำไรที่เท่าไหร่ เราอยากจะหรือว่าถ้าเกิดว่าหุ้นราคาลงขาดทุน เราจะรับได้ที่ราคาประมาณไหนค่ะ ค่ะ ด้วยเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ทางโครงการเนี่ยให้คะแนนเกี่ยวกับ ESG สูงมาก เราก็เลยเอาเกณฑ์เข้าแข่งขันนี้นะคะ มาช่วยในการเลือกหุ้นตั้งแต่แรกเลยว่าเราเนี่ยจะเทรดหุ้นในโครงการ ESG เพราะฉะนั้นแล้วการ present เนี่ยเราก็จะ present เน้นไปที่โครงการ ESG ด้วยเช่นกันว่าแต่ละหุ้นที่เราเลือกทำไมเราถึงเลือกหุ้นตัวนี้จากหุ้น ESG ตั้งมากมาย แล้วเราก็อธิบายว่าบริษัทนั้นเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับโครงการ ESG บ้าง แล้วนอกจากนี้นะคะ เราก็เลือกหุ้นที่อยู่ในหลายๆ industry ด้วยค่ะว่าเราเนี่ยไม่เทรดหุ้นเฉพาะในแค่ในธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง การกระจายความเสี่ยงออกไปในหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงในการขาดทุนของเราเนี่ยลดต่ำลงค่ะ ด้วยโครงการนะคะที่เน้นหุ้นเกี่ยวกับ ESG และตัวเราที่เลือกลงทุนหุ้นทุกหุ้นจาก ESG เพราะฉะนั้นแล้วส่วนนี้แหละค่ะที่ทำให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่น ก็อย่างแรกเลยนะคะ คือกดดันมาก คือเหมือนแบบว่าตอนที่เราไปถึงเนี่ยเราก็จะเจอกับผู้เข้าแข่งขันอีกจากสามประเทศใช่ไหมคะ แล้วพอเราไปอยู่ในจุดตรงนั้นจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเรากดดันแล้วเราก็เครียดขึ้นมาจากที่เราคิดว่าเราเตรียมตัวไปดีมากๆแล้ว และลำดับการแข่งขันเนี่ยเราก็จับฉลากกันตรงนั้นเลย แล้วพอดีบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยได้จับฉลากเป็นคนแรก ก็คือเราก็ได้ present เป็นคนแรกด้วย เพราะฉะนั้นความกดดันก็เลยยิ่งมากขึ้นอีก กดดันทั้งเรื่องภาษาแล้วก็เรื่องการเตรียมตัว ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราจะเตรียมตัวไปดีมากแล้ว แต่สุดท้ายพอไปอยู่หน้างานแล้วเราก็กังวลว่าเราจะทำได้ดีแบบที่เราเตรียมตัวไว้ไหม แล้วก็ด้วยภาษาเราไป present ด้วยภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น แล้วก็กังวลว่าภาษาอังกฤษที่เราจะสื่อสารไปให้เขาณตอนนั้นเขาจะเข้าใจเราใช่ไหม แล้วก็เราจะเข้าใจคำถามที่เขาจะถามเรา และเราสามารถตอบออกไปเลยได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ การไปแข่งในระดับอาเซียนเนี่ยเราก็อธิบายเกี่ยวกับ ESG มากยิ่งขึ้นว่าในหุ้นที่เราลงทุนไปเนี่ยค่ะ มีโครงการอะไรเกี่ยวกับ ESG บ้าง ว่าบริษัทเนี่ยเขาทำอะไรและเขาได้ประโยชน์อะไรจากการทำ ESG บ้าง รวมไปถึงการลงทุนของเราว่าการลงทุนของเราเนี่ยจับจังหวะการเข้าซื้อเป็นยังไง หรือว่าวิธีการดูกราฟของเรา เราอธิบายลึกลงไปเลยว่าแต่ละบริษัทเขาได้ประโยชน์อะไรจริงๆ เขาสามารถลดต้นทุนจากการทำโครงการ ESG ได้หรือเปล่า หรือว่าโครงการ ESG ที่เขาทำเนี่ยส่งไปผลประโยชน์ต่อใครบ้าง ช่วยอะไรต่อสังคมไทยได้บ้างประมาณนี้ค่ะ ภาษาของตัวเองเป็นอย่างแรกเลยค่ะ รู้สึกว่าการไป present ที่ต่างประเทศเนี่ย ภาษามีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า present แค่ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่พอได้โอกาสออกไป present ที่ต่างประเทศระดับอาเซียนเนี่ย การที่เราใช้ภาษาได้ดีขึ้นก็จะช่วยให้เรา present ได้ดีขึ้น แล้วก็ตอบคำถามได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลาค่ะ เราก็อยากจะมีเวลาเตรียมตัวให้มากขึ้น หรือว่าจริงจังกับการแข่งขันเนี่ยให้มากไปกว่าเดิมอีกค่ะ ส่วนที่เราเสียเปรียบก็คือเราเนี่ยแทบจะไม่มีพื้นฐานเลย เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน โดยการเริ่มต้นที่จะเริ่มเรียนพื้นฐานเนี่ยก็ยากเช่นเดียวกัน เพราะว่าการที่เราไปหาบทความในอินเทอร์เน็ตเนี่ย บทความมากมายก็จะใช้คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์เฉพาะคำศัพท์เทคนิคที่ ที่ถูกเขียนมาเพื่อคนที่มีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการเรียนพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก แต่พอเราศึกษาไปเรื่อยๆเราค่อยๆเรียนรู้และเราเข้าใจมากขึ้น การที่เราศึกษาเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราแน่นอนค่ะ ส่วนข้อได้เปรียบเนี่ยคือการที่เราเนี่ยอยากรู้มากกว่าคนอื่น เราไม่รู้เราจึงอยากรู้ การที่เราอยากรู้เนี่ยจะช่วยเป็นแรงส่งเสริมแรงผลักดันให้เราเรียนรู้ได้มากกว่าคนอื่นแน่นอนค่ะ อย่าลังเลนะคะ อย่าลังเลที่จะลองอะไรใหม่ๆ อย่าลังเลที่จะลองท้าทายตัวเองในการทำสิ่งต่างๆเลย การที่เราลองสมัครแล้วก็มาเข้าร่วมโครงการนี้เราไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วค่ะ มีแต่เราจะได้รับกลับไปทางนั้น ลงทะเบียนมาแข่งขัน มาร่วมท้าทาย แล้วก็มาลอง journey ใหม่ๆไปด้วยกันค่ะ